ฮัลโหล Hi 안녕하세요 สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง FC น้องแก้มหอมนะคะ น้องแก้มหอมทำอะไรคะลูก น้องแก้มหอมทำอะไรคะลูก ทำอะไรคะ หอมกินอะไรอะคะ
กระดูก
กระดูกอะไรอะ อร่อยไหมคะ ไอ้อย่าเอาเสื้อเช็ดสิคะ หนูชอบกินกระดูกเหรอคะ ว้ายเลือดติดปาก เลือดติดแก้ม อร่อยไหมคะ ว้ายวิทนี่ก่อนเดี๋ยวเราทำ ASMR กัน ASMR กัน อย่าเพิ่งเปิด เขาทำ ASMR กันไง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง FC น้องแก้มหอมด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย คุณครูสอนว่ายังไงคะ ลาก่อนภาษาจีนพูดว่ายังไงคะ คุณครูสอนว่ายังไง ใจเจียน ลาก่อน บ๊ายบาย